ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า ตำนานของพระเบญจภาคี พระเบญจภาคี พระยอดขุนพลเนื้อชิน พระยอดขุนพลมีการจัดสร้าง มาตั้งแต่โบราณกาลทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่ลพบุรี สุโขทัย อยุธยา จนมาถึงรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีหลากหลายเนื้อทั้งเนื้อดินเนื้อชิน และเนื้อสำริด โดยเชื่อกันว่าทรงพุทธคุณเป็นเลิศในด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี การต่อมาปรากฏพุทธคุณเป็นที่ประจักษ์ อีกทั้งพระบางประเภทยังถูกผูกเข้ากับตำนานวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ จึงส่งผลให้พระยอดขุนพลเป็นพระที่ได้รับความนิยมอย่างสูง และต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยเฉพาะในหมู่ข้าราชการทหารตำรวจทั้งหลาย พระยอดขุนพลกรุเก่าที่ขึ้นชื่อลือชานั้นมีมากมาย โดยเฉพาะที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งนับเป็นพระพิมพ์ยุคต้นๆ เช่นที่กรุวัดไก่และกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นต้น นอกจากนี้ ยังมีการพบในกุอื่นๆอีก อาทิ กรุวัดราชบุรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กุเสมาสามชั้น จังหวัด เพชรบุรี หรือกุชากังราว จังหวัดกำแพงเพชร เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังต้องลงลึกไปถึงองค์พระแต่ละพิมพ์แต่ละกุอีกด้วย ในราวปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ท่านตียมประวาย ได้ริเริ่มมีการจัดลำดับเบญจภาคีของพระเครื่อง แต่ละชุดเอาไว้รวมทั้งชุดเบญจภาคี พระยอดขุนพลเนื้อชิน ซึ่งถือเป็นพระยอดขุนพลตระกูล เหนียว คือ มีพุทธคุณโดดเด่นเป็นเลิศในด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดและมหาอุด อันประกอบด้วย พระร่วงรางปืน พระหูยาน พระท่ากระดาน พระชินราชใบเสมา และ พระมเหศวร โดยจะสังเกตได้ว่า พระแต่ละองค์ นั้นจะมีพุทธลักษณะอันสง่างามเข้มขลัง น่าเกรงขามสมเป็นยอดขุนพลทั้งสิ้น พระร่วงหลังรางปืนจังหวัดสุโขทัย พระกรุ ที่มีเอกลักษณ์ประจำคือ หลังรางปืน และได้รับการยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระยอดขุนพลเนื้อชิน ด้วย พุทธศิลป์ที่อ่อนช้อยงดงามแต่แขวงด้วยความเข้มขัง ประกอบกับพุทธคุณ เป็นเลิศเป็นที่ประจักษ์ มีการขุดค้นพบบริเวณหน้าพระปรางองค์ใหญ่กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเพียงแห่งเดียว และมีจำนวนน้อยมากๆ พระหูยานจังหวัดลพบุรี พระกรุเก่ายอดนิยมอันดับหนึ่ง แห่งเมืองละโว ด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ พระกันยาว จดพระอังสาจึงนำมาขนานนามพระองค์ พระและมีการค้นพบณ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรี เป็นหลักจึงเรียกกันว่า พระหูยานลพบุรี ซึ่งมีทั้งกุเก่าและกุใหม่ นอกจากนี้ยังมีปรากฏในอีกหลายกุหลายจังหวัด พระท่ากระดาน กุศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี พระกุเก่าที่มีพุทธศิลปะแบบอู่ทองบริสุทธิ์ ที่อันงดงามพระพักตร์เคร่งขรึมน่าเกรงขาม สมัยก่อนเรียกขานกันว่า พระเกศบิดตาแดง ตามพุทธลักษณะเฉพาะ มีการค้นพบที่ วัดเหนือวัดกลางวัดล่างและ บริเวณถ้ำลั่นทม ด้วยต่างเวลาต่างกุจึงได้แยกแบ่งเป็นกุเก่าและพระกุใหม่ พระพุทธชินราชใบเสมาจังหวัดพิษณุโลก พุทธศิลปะและพิมพ์ทรงขององค์พระ น่าจะได้รับ อิทธิพลมาจากพระตระกูลยอดขุนพล ในศิลปะลพบุรี และน่าจะสร้างขึ้นพร้อมหรือไล่เลี่ยกันกับการสร้างพระปราง พระประธานของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ โดยจำลองแบบมาจากพระพุทธชินราช พระประธานในพระอุโบสถส่วนคำว่าใบเสมา มาจากที่องค์พระมีสันฐานเหมือนใบเสมาโบราณ พระมเหศวรจังหวัดลพบุรี พระกุที่มีพุทธลักษณะแปลกแตกต่างพิมพ์หนึ่งของเมืองไทย ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณอาจารย์ ในอดีต ที่แก้ปัญหาพระเนื้อชินในส่วนพระ สอ มักจะบอบบาง โดยรังสรรค์องค์พระเป็นพระสองหน้า และให้พระสอ สวนทางกัน จึงกลายมาเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นขององค์พระ มีการค้นพบที่กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ชุดเบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชินนี้ นับเป็นสุดยอด ตำนานพระยอดขุนพล เป็นสุดยอดแห่งตำนานพระยอดขุนพล เป็นยอดปรารถนา ค่านิยมสูงสุดเอามากๆและหาได้ยากยิ่งครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ พระ เบญจภาคีชุดขุนพลเนื้อชินที่ Tee Review นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าของ Tee Review ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ